สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยีน ชาแนลนะคะ แอดยีน ชาแนลนะคะ หรือว่าแอดยีนสายรูดนะคะ บางวันก็รูดจนหลุดจนลุยเนาะจะเป็นพี่น้องจ๋า บางวันก็รูดจนหลุดจนลุย แต่ก็ไม่มาเนาะ บางวัน บางวันก็มา มาซะรอบสุดท้ายเลยจะพี่น้องจ๋าดูแอดยีน วางแนวทางไว้ให้เนาะพิเศษปกติ แต่แอดยีนก็ยังเป็นสูตรสามนอยนะคะ ก็ยังเป็นสามนอยนะคะ ก็เป็นสูตรรวมนะคะ ของยีนเป็นสูตรรวมนะคะ วัดใจสามนอยนะคะ ก็ยังเป็นสูตรรวมนะคะ ยีนยังไม่เคยแยกสูตรนะคะ ก็ยังเป็นสามนอยอยู่เหมือนเดิมนะคะ ถ้าพิเศษไม่มาก็ปกติ ปกติไม่มาก็ถึง วี ไอ พี นะคะ ถึง วี ไอ พี จริงๆนะคะ อย่างวันนี้ก็มา วี ไอ พี จริงๆนะคะ มาซะรอบสุดท้ายเลยนะคะ ก็มารอบสุดท้ายถ้ามาแบบนี้ก็โอเคอยู่นะคะเนาะ ถ้ามาแบบเด้งๆก็โอเคนะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะ ถ้ารูดก็ถ้ามาถูกตัวเหมือนวันนี้เนาะดูสิ รอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษถ้าใครได้เจ็ดเนาะ เด้งค่ะ เจ็ดเด้งค่ะ รอบพิเศษเจ็ดเด้ง เด้งบนเด้งล่างนะจ๊ะ สุดยอดมากเลยถ้าใครได้รูดเจ็ด ส่วนรอบพิปกตินะคะ อันนี้รอบพิเศษนะคะ นี่รอบปกตินะคะ รอบปกติถ้าใครได้หกอีก เฮงเฮงปังปังจ้ะพี่น้องจ๋า เด้งอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เด้งหน้าเด้งหลัง ทุกรอบจ้ะพี่น้องเด้งหน้าเด้งหลังจ้ะพี่น้องจ๋ายินเห็นเจ็ดเด้งแล้วเนาะ เห็นเจ็ดมาเด้งแล้ว รอบแรกอ้าวไปแล้วรูดสี่ของแอดยีนไปแล้วไปแล้ว พอรอบปกติมาอีกหกก็เด้งหน้าเด้งหลังจ้ะพี่น้องจ๋าเอาแล้วบานนี้ มาเจ็ดก็เจ็ดก็เด้งมาหกหกก็เด้งยีนว่าสี่ยีนคงจะไม่มาหรอกสงสัยรอบพิรอบ วี ไอ พี น่าจะเป็นห้าแล้วก็เด้งเด้งยีนคิดว่าประมาณนั้นเนาะแต่ก็ยังชอบสี่อยู่นะ ในใจก็ยังอยากได้สี่ในใจก็ยังเป็นสี่อยู่นะคะสี่กับห้าเนาะเพราะว่าแอดยีนได้เด่นสี่กับห้านะคะ อันนี้คือ ยกสี่นะคะ เด่นสี่กับห้าเพราะว่าแอดยีนมีแค่สองสูตรนะคะ สูตรวัดใจกับสูตรเม็ดเดียวนะคะ ให้แค่สองสูตรเท่านั้นนะคะ ก็ตัวเด่นก็จะให้แค่สองตัวนะคะ วัดใจไปเลยนะคะ ก็บางวันก็สูตรวัดใจก็สำหรับตัวเด่นสองตัวเนาะวัดใจกับสองตัวเด่น ถ้ายกมาถูกตัวก็คือถูกนะคะ ถ้ายกมาผิดตัวก็ผิดเลยนะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ บางวันเนาะจับมาผิดตัวนะจับมารูดผิดตัวก็หลุดไปเลยนะคะพี่น้องค่ะ แต่ถ้าวันไหนจับถูกตัวเนาะสำหรับสองตัวเด่นของยีนเนาะ บางวันก็สับไปสับมาจะพี่น้องจ๋าก็ มีตัวเด่นอยู่สองตัวเนาะก็ จับผิดจับถูกบ้างนะคะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะแนวทางก็มีขึ้นมีลงเนาะอย่างวันนี้ก็ มาเด้งๆแบบนี้ก็โอเคนะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ แปดสี่นะคะสี่สี่นะคะ แอดยีนก็สี่สี่ก็ไม่ได้เน้นให้นะคะบางท่านก็อาจจะการเบิ้ลอยู่เนาะแต่ท่านเน้นรูดก็ โอเคเลยนะคะวิ่งได้รูดได้นะคะถ้าวิ่ง บางท่านก็อาจจะวิ่งบ้างรูดบ้างเนาะทั้งวิ่งทั้งรูดก็ เด้งเหมือนกันนะจ๊ะวันนี้ ยีนก็เน้นตัวสี่แปดให้เนาะคู่ที่สี่แปดนะคะมาแปดสี่นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะถ้ามาแบบนี้เนาะ เพราะว่าสูตรยีนก็ยังเป็นสามนอยนะคะสามนอยนะคะถ้าพิเศษไม่มาก็ปกติปกติไม่มาก็ต้องเป็น วี ไอ พี แน่นอนจ้ะพี่น้องจ๋า ยังไงก็อยากให้มารอบพิเศษเนาะรอบก่อนเพื่อนก็ ดีเนาะพี่น้อง ก็วันนี้ก็ตามต่อนะคะตามต่อวันที่ วันที่หกนะคะ เดือนห้านะคะปีหกสี่จะพี่น้องจ๋า แนวทางนะคะ ฮานอยจ้า ก็ยังเป็นสูตรสามนอยอยู่นะคะ ก็ยังเป็นสามนอยต่อไปจ้ะพี่น้องจ๋า สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียว เม็ดเดียวก็ให้ตัวเดียวนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะจัดไปจ้าจวดจวดเนาะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะไม่ว่ากันนะคะ ตัวเด่นนะคะ ก็พิเศษนะคะ ปกติจ้ะ ก็พิเศษปกติถ้าไม่มาจริงก็ต้องเป็น วี ไอ พี นะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้ให้เด่น วันนี้ให้เด่นหกนะคะ รูทหกจ้ะพี่น้องจ๋า หกก็จะมีหกศูนย์นะคะเม็ดเดียวคือให้ตัวนี้นะคะเม็ดเดียวแคนๆจ้ะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่นะคะ หกห้า หกหก ไม่แน่นะคะมาแล้วก็อาจจะมาอีกเนาะมารอบปกติใช่ไหมดีไม่ดีก็อาจจะไปอยู่รอบพิเศษหรือไม่ก็ วี ไอ พี นะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็สามนอยนะคะสูตรเดียวกัน หกเจ็ดนะคะ หกแปด หกเก้านะคะ ข้อตัวที่ชอบนะคะ ตัวที่ชอบนะคะก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะสำหรับเม็ดเดียวเนาะสามน้อยก็จะมีพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ก็มีหกหนึ่งนะคะ หกสามหกสี่นะคะ ก็หกแปดนะคะหากมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เสียงดังมากๆเลยทำอะไรกันก็ไม่รู้ ก็มีหกห้านะจ๊ะ ก็การเบิ้ลเนาะ ไม่แน่เนาะอาจจะมาอีกก็ได้นะคะหกหกนะคะ หกหกนะคะแล้วก็ หกเจ็ดนะคะ ก็ท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะ ท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้นะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ